โอเคเดี๋ยวตานี้ ตานี้ผมจะลองก่อไฟนะ
俺が絶対に守るから。
ตาที่แล้วลองดาบคีไปแล้วตานี้ลองก่อไฟครับ วัดใจอะแต่ผมคิดว่าผมชนะ นี่ไงไม่ต้องลง อันนี้ไหวอยู่ เขาไม่มีขี่ม้า น่าจะเหลืออีกประมาณยี่สิบวิได้ แอบยากนะยากกว่าฟอร์เรนอีกนะ <laughs> สงสัยต้องทำ tier ใหม่แล้วมั้ง
ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเบิลเปย์การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์ ดอท คอม เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ทุกๆยอดเติม หนึ่งร้อย บาท เราจะได้รับ Clever Coin ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับผม อย่าลืมนำโค้ดส่วนลด ARASTI ไปใช้ด้วยนะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
โอเคเดี๋ยวตานี้ ตานี้ผมจะลองก่อไฟนะ
俺が絶対に守るから。
ตาที่แล้วลองดาบคีไปแล้วตานี้ลองก่อไฟครับ ก่อไฟระเบิด แต่ถ้าเล่นดาบคีใช้ฟิกนะครับ แต่เล่นก่อไฟเดี๋ยว damage ขาดครับ
สิบวินาที
เล่นระเบิด ริปโป้ชนม้าได้ครับ จริงครับริปโป้ตัวโหดครับ เฮ้ยทำไมไม่มีคำว่า Allain เลยวะ Allain ก็ชนได้เนี่ยเดี๋ยวชนให้ดู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตายให้แล้วเรา เล่นคีไปแล้วแต่เราเล่นก่อไฟบ้าง
ไปกันไอ้น้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปกันเดี๋ยวพี่แบกเอง
แต่เท่าที่คิดอะ damage น่าจะขาด
この世界での強さは
จริงๆอยากออกรองเท้านี่มากเลยนะรองเท้าเกราะ
単なる幻想に過ぎない。
แต่ติดตรงที่
そんなものよりもっと大事なものがある。
ซีซีมันเยอะนะสิ ชี้วัดใจอะแต่ผมคิดว่าผมชนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่าผมยัง stat ไม่หลุดยังไงผมก็ต้องชนะ อันนั้นแน่เอง เองมีปูมีเปื้อนนะ อย่านะ มีพงมีเพื่อน มีพงมีเพื่อน
สกิลสอง ยังไม่พร้อม
このゲームは遊びじゃないんだ。
เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก พี่ปิ่มปะเนี่ย อุ้ยผมตายตอนนี้สัตว์เอ้ย ไม่ฟันไม่โดน ผมต้องฟันแบบสี่สิบห้าองศา ฟันแบบอย่างเงี้ย
ถูกโจมตี
หักขึ้นอีกนิดนึง อยู่ที่เหลี่ยมเลยวะเจอมันอะ
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
มาน่าจะวาร์ปไปนะ ไม่วาร์ปผมวาร์ปเองงั้นอะ
An ally has been defeated.
นี่ไงไม่ต้องลง
Defeated an enemy.
เองอะจะมาปาบัตรจับมือก่อนสินะ ข้ารู้
君は
ข้าเห็น ข้าเป็น
何があろうと返してみせる。あの世界。
มึงคิดว่ามันจะง่ายครับอุ๊ย มึงคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยสิ แต่ผมบอกเลยนะ
An ally
สู้ยากอยู่ครับ
defeated.
จริงๆ เมื่อกี้ถ้ามันลงมาทันก็ เกมเปลี่ยนเล็กน้อยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผู้หญิงจะฆ่าเราเลยเหรอ
รวมตัว
ไปใจเย็นเพื่อน เฮียพัดผมเซียนสัตว์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งเลี้ยงสแต็ก แต่ข้างล่างโดนกดยับเลยไม่ช่วยข้างล่างหน่อยหรอ แก๊กอ่ะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
เพื่อน น้องไม่ช่วยข้างล่างบ้างนะเว้ย น้องแม่งดักแต่แอลอ่ะ จะอวสานแล้วนะข้างล่างอ่ะ โดนกดอย่างนั้นนะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
นั่นนั่นนั่น อันนี้มันปลาบัตรจากมือเบิ้ลเป็นนะครับต้องค่อยๆเล่นดู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่า จนได้
君は
รอดูลายนาคอสก่อน
何があろうと返してみせる。あの世界。
ป่าเราอยู่ล่างนะอันนี้เราไม่ควรโผล่เท่าไหร่นะครับ โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なもの。
An ally has been defeated.
อุ้ยเชี่ยผิดทาง ต้อง trade ป้อมไปละ บนเสียไปละ ต้อง trade กลางแต่ให้ลิเมียมากันโอเคลิเมียมากัน
An enemy has been defeated.
เสียป้อมฟรี
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ล่างเราใช้คนเยอะมากเลย
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
ใน carry เราแพ้
Your tower has been destroyed.
มาวะไปมาวะไปเพื่อน เน้นให้ถอยเน้นให้ถอยเฮ้ยยังจะยืนอยู่อีกโอ้โหเห็น warp ขนาดนี้ <laughs> ผมไม่น่าใช่ละ เราเล่น minimap เดียวกันหรือเปล่าวะเพื่อน เกือบแล้วถ้าแก๊กแม่งไม่ดึงดูดนะ
ถอย ฝากดูแลป้อมด้วย
แพ้ยับเลยว่ะ
ถูกโจมตี
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่สวยเลยนะจริงๆผม warp ลงไปล่างมันก็ไม่ได้อะไรด้วยเมื่อกี้ ได้ค่าแต่ว่าป้อมก็ไม่ได้อยู่ดี
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
そんなものより。
An ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
มามาตอนนี้กูตายแล้วเนี่ยโอเคกูไปละ โอเครอด
An enemy has been defeated.
ต้องค่อยๆครับ คือผมพอจะรู้แล้วว่า ถ้าโดนจับมือโดยที่แบบเราไม่มีอันติเนี่ยไปสวรรค์แน่ครับ วิธีก็คือ กระโดดขึ้นไปหลบ skill หนึ่งให้ได้ครับ damage มันขาดแน่
誰かを見殺しにするくらいなら
โอ้โห
死んだ方が
กูเกือบตาย
Ultimate.
อิลูเมีย
An enemy has been defeated.
แต่ execute ออกมาโคตรคุ้มเลยว่ะตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
คุ้ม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 
An ally has been defeated.
กลับใหม่ครับ ของดีเกมนี้ต้องมี
このゲームは遊びじゃないんだ。
กันได้เยอะ
สกิลสอง ยังไม่พร้อม
スターバースト
Onslaught.
この世界での強さは
เดี๋ยวดูนะมันจะขี่ม้าหนีอ่าเนี่ยตามสูตรที่ผมบอก
รวมตัว
แต่อย่างเงี้ยคือฟรีนะอย่างเงี้ยคือ fight ต่อไม่ได้แล้วม้า เอาดิอ่ะปาดิปาดิปาปามา อ่ะ เขาจะปา creep นะ
Double kill.
ขี่ม้าไปแล้ว
スターバースト
ยังไม่พร้อม creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จริงๆถ้าเอาดีอะครับ เอ่อต้องมีตัดเลือดด้วย อันนี้ไหวอยู่ เขาไม่มีขี่ม้าครับ น่าจะเหลืออีกประมาณยี่สิบวิได้ อุ้ยโทษโทษน้อง
エムエムオーの理不尽さなんだ。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ระวังนะเพื่อนล่นแล้วนะตรงกลางระวังนะครับ
スターバーストストリー
ระวัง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  ค่อยๆค่อยๆ damage ขาดนะเว้ย
skill สอง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยังไม่พร้อม
こいつを殺す。電子スパイク。このゲームは遊びじゃないんだ。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
เอาเลย รอรอบัสก่อนก็ได้นะ จริงๆอ่ะ เพื่อเรา trade object ไปอยู่อ่ะ
skill item cooldown
เนี่ยเดี๋ยวเล่นตรงกลางได้
รวมตัว
โอเค
skill ultimate พร้อมแล้ว
ได้หนึ่ง โอ้ยทำไมเองไม่ข้ามมาวะเพื่อนโอ้ยเองข้ามมาเองตายเลยนะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
<laughs> นี่เสียดายว่ะ ไม่ไม่ข้ามมาดิอย่างงี้โอ้ยชี้หมดน้องน้องชี้หมด ใจเย็นเด้อ
Your team has destroyed a
มันขี่ม้าจับจระเข้แล้วน่ะ ไอ้นี่หมด
An ally has been defeated.
อะไรวะน่ะ
An enemy has been defeated.
วิ่งวิ่งวิ่ง
Double kill.
ยังไงครับ ยังไงครับ ได้ยินเสียงอยู่อย่างเดียววิ่งวิ่งวิ่ง ม้าปรับใหม่เก่งขึ้นเยอะไหมเยอะมากครับ คือแบบว่า คะแนนการรับมือก็สี่เต็มห้าถือว่า ติดอยู่ใน ที อาร์ เอส ของที่ Allain จะต้องสู้แล้วเล่นยากอยู่นะ จุกจิกอ่ะคือมันฆ่ายากเว้ยผมมองว่าเราฆ่าเขายากเว้ยแบบตายยากอะครับ คือถ้าจะฆ่าได้ก็คือเราต้องออก damage ซึ่งถ้าเราออก damage แล้วเราโดนจับมือคือเราแพ้เลย ถูกไหม
Only my
เออ ฟี่ฟี่ฟี่เออ late game ได้ยินแต่เสียงฟี่ฟี่ฟี่เนี่ย ฟรีฟรีฟรีไปสามสิบเอ็ดเปอร์ครับ แต่โดยรวมคือน่ารำคาญเยอะมากครับม้า แต่อันนี้มันดีตรงที่เขาจับมือเราเราไงเราไม่ตายแน่นอนครับ แต่เราอาจจะฆ่าเขาช้าหน่อย แต่ถ้าเราไม่ให้เขาหลุดจากระยะเราชนะได้ Allain เอาไม่ลงใช่ไหม อ่ะ นี่เลย ง่ายๆ เอาเซตที่แบบม้าชาวบ้านเขาออกกันนะ ไม่เอาเซตผมอะเซตผมเดี๋ยว Allain burst ไม่ตายเหมือนกัน เอ่อ น่าจะเป็นอะไรอะ โบกเหรอ โบกโอนิเคียวดับแดง เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ Allain ก็ full damage เนี่ยถ้าเล่นเล่นเล่น damage ก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อว่า คือถ้าเล่นเล่น damage มันจะ feel ประมาณนั้นนะครับ อ่ะแต่อันนี้แบบเห็นเห็นกันเลยนะ อ่ะก็จะขี่ และและม้าก็จะไม่สู้ม้าก็จะปั่นอย่างงี้ พอเลนถอยม้าก็จะเข้ามาอย่างงี้ เนี่ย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 มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อ คือ Allain ไล่เข้าป้อมม้ามันเร็วกว่า moving speed มันเยอะกว่ามันจะวิ่งหนีเข้าป้อมเว้ยพอมันวิ่งหนีเข้าป้อมปุ๊บ คุณจะสู้ไม่ได้ละเพราะคุณจะต้องถอยพอคุณถอยปุ๊บคุณจะตายครับ อ่ะ โอเคปะ คือผมถึงบอกว่า ถ้าคุณเล่น damage อะ ถ้าคุณ burst มันไม่ทันอะมันก็เอาคุณจริงอ่ะสมมติเลยสมมติว่าอ่ะผมให้ Allain ขี่ก่อนเลย อันนี้ Allain ขี่ก่อนนะ อ่ะ อ่ะ โอเคปะ คือไม่ใช่ว่า bot จะบอกเอ้ยพี่ Allain เป็น bot สู้ไม่ได้เชื่อผมคือถ้าเล่น damage ล้วนอะ ชาลอตก็ตายเหมือนกันใช่ครับผมว่าชาลอตก็ตายเหมือนกัน คือคุณฟังผมนะ คือความเก่งของชาลอต คือคือผมก็ก็เคยเก็บเม็ดชาลอตไปเม็ดส้มครับผมเล่นชาลอตเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ้างอิงก่อนเดี๋ยวจะเผื่อว่าแบบเฮ้ยพี่แม่ง ตัว Allain แพ้แล้วพี่มาบอกว่าชาลอตก็แพ้ชาลอตไม่ได้แพ้ครับ แต่ถ้าชาลอตเจอม้าที่เล่นแบบเนี้ยแบบกวนส้นตีนแบบเนี้ยแบบหมุนออกหมุนออกชาลอตจะเป็นตัวที่ damage ไม่แรง แต่ไม่ตาย feel ฟอมบี้อะ เทเทดูเลือดเทเทดูเลือดคือม้าเนี่ย มันสามารถทำอย่างนี้ได้ครับเนี่ย ซึ่ง ชาลอตมันจับตัวยากครับความแรงของชาลอตจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ Seven Star Sword ซึ่งม้ามันหลบ Seven Star Sword ได้นะเว้ยถ้ามันสามารถที่จะขี่ม้าแล้วหมุนไปหลบหลัง Seven Star Sword ซึ่งถ้ามันหลบ Seven Star Sword ได้แอนิเมชัน Seven Star Sword เนี่ยแม่งกินเวลาเกือบสองวิเลยนะเว้ยคือมันได้ปั่นฟรีสองทีอ่ะเลือดมันได้เป็นพันนะเว้ย มันเยอะมากเลยนะครับ คือคือต่อให้มันจะฆ่าชาลอตไม่ได้เนี่ย ชาลอตก็ฆ่ามันไม่ได้เหมือนกันครับโอเคปะ แต่ว่าในกรณีที่ม้าโดนเปิดก่อนแล้วม้า full damage อ่ะม้าแพ้ได้ทุกตัวครับเพราะว่าม้ามันก็บางเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกรณีที่แบบม้าโดนเปิดก่อน อันนี้แบบแบบผมเออเออเลยนะ ผมแบบใช้ skill แบบว้าวๆเลย อ่ะสมมติผมกดเบอร์เวอร์เงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยม้าก็ต้องหนี โอเคป่ะคือ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอม้าคนไหน คือผมอ่ะไม่ได้มาอวยว่าตัวอะไรเก่งกว่าตัวอะไรแต่ผมแค่อยากจะให้ข้อมูลว่าตัวมันเฮ้ยตัวมันเนี่ยต้องระวังนะครับโอเคป่ะ ก็อย่างที่เล่นให้ดูว่า ออก damage ก็ตายได้เราเราตายได้แต่เราจะปิดสกอร์เขาได้ง่ายแต่ถ้าเราออกแท้งเราจะปิดสกอร์เขาได้ค่อนข้างช้าแต่จะชัวร์ว่าเราจะตายยากเพราะเราจะไม่โดน burst แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายโอเคปะ เราจะมี เอ่อเขาเรียกอะไรอะ จังหวะให้เรากด ulti หลบได้อะเราจะไม่แบบเนี้ยเนี่ยเราจะไม่แบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ต่อให้น้องกด ulti ไปน้องก็ตายพอน้องลงมาน้องไม่มีเบสเลือดพอที่จะรับปั่น true damage ได้หนึ่งครั้งแล้วถูกปะ วิธีชนะมันที่ดีที่สุดคือ แบบนี้ ผมปาปุ๊บผมโดดเข้าไป Allain ขี่แล้วผมสะบัดไม่โดน ม้าจะไม่ติด true damage แล้วลงมา Allain จะมีเกาะแล้วพอมันเกาะตรงนั้นน่ะมัน trade กับเลือดที่ม้าไม่ดูไม่มี true damage เนี่ยแบบนี้อันเนี้ย เนี่ย ม้าจะปั่นไม่เข้าโอเคป่ะแต่ถ้าม้าแม่งปั่นโดนก่อนที่ Allain กระโดดขึ้นไปอะ Allain สู้ยากมากเลยครับ ไม่ต้อง Allain หรอกเกือบทุกตัวเลยเพราะว่า damage มันแรงมากครับ เนี่ยโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ เลือกเซตเอาดีๆแล้วกันแต่ผมมองว่าเล่นบิวถึกน่าจะดีที่สุด และวิธีที่ชนะที่ง่ายที่สุดก็คือการกด ulti หลบ skill หนึ่งให้ได้ครับเพราะ key ของม้าคือเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยจบแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ อันอันนี้คือถ้าถ้าเป็น Allain จริงมัน Star Burst ไปแล้วน่าจะตายครับป้อมไปแล้ว คือเราต้องหลบ skill หนึ่งให้ได้คือจบเลยแต่ถ้าหลบไม่ได้ก็ ยากหน่อยครับต้องเล่นให้เกมนำจริงๆประมาณนี้แล้วกัน ถือว่า แอบยากนะยากกว่าฟอร์เรนอีกมั้ง <laughs> สงสัยต้องทำ tier ใหม่แล้วมั้ง